สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบรวบรัดตัดตอนนะคะ เพราะเพิ่งได้พัสดุของอ่าเป็น cushion ยี่ห้อเธอนะคะ เป็นยี่ห้อของแบรนด์ไทยของเรานี่เอง แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าได้ลองเนื้อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้นะ ลองเนื้อว่ามันสีมันมันได้กับกับสีผิวอะก็เลยอยากจะทำวิดีโอสั้นๆ แล้วก็ลองให้ดูเผื่อว่าจะเป็นทางเลือกให้สาวๆนะคะ เขามากับแพ็กเกจที่เขาส่งให้ Beauty Blogger นะคะ ก็จะมาเป็นผ้าอบอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีเช่นเดิมค่ะมีแบบของดอกไม้หอมๆดอกไม้แห้งหอมๆนะคะ เปิดผ้าอบออกมาก็จะเป็นอ่า cushion อยู่ข้างใน เมื่อกี้ที่ไปรษณีย์มาส่งหน้าบ้านก็เลยเอานิ้วแตะเอานิ้วแตะดูนะคะ มันสีมันค่อนข้างโอเคก็เลยอยากจะลองให้เพื่อนๆดูกัน เปิดออกมาก็จะเป็นแบบสไตล์ cushion นะคะ เป็นพับที่แบบสอดนิ้วเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็เปิดออกอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ผิวของเป็นเป็นคนผิวธรรมดาค่ะ ที่ไม่ไม่ได้มันมากแล้วก็ไม่ได้แห้งค่ะ แต่เราก็ อย่างสีเนี่ยได้กับผิวมากๆ ตามธรรมเนียมของ cushion นะคะ การลง cushion นี้เขาจะเน้นแบบความเป็นผิวที่ฉ่ำวาวค่ะ ของเธอตัวนี้ ก็เช่นกัน แบบ แต่ปกปิดได้นะ ปกปิดเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าจะมีฝ้าตรงนี้ เดี๋ยวปิดข้างนี้ให้ดู ปิดได้เลยสำหรับตัวเองแล้วรู้สึก รู้สึกชอบเนื้อชอบสี อันดับแรกเลยคือชอบสี อันดับสองคือชอบเนื้อความเนื้อที่มันมันมีความบางแล้วก็ ยังให้ความรู้สึกเป็นผิวอยู่มีความบางแต่ปกปิดขอใช้ฟองน้ำตัวเองเถอะค่ะ ปกติเขาทาคนเกาหลีเขาทา cushion เขาไม่ได้ทาแป้งทับนะ เพราะว่าบ้านเขามันหนาว แต่บ้านเรานี่สมควรปะ <laughs> สมควรทาแป้งทับปะ เอานิ้วเอานิ้วแตะเลย ไม่อยากได้พับ ไม่ใช่เฉพาะพับยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นมันก็ไม่ได้ค่อยใช้อยู่แล้ว ชอบใช้ ชอบใช้อุปกรณ์ตัวเอง ซูมดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ใช้แสงธรรมชาติจากหน้าต่างเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไฟเปิด คือดูเหมือนเหมือนคนผิวหน้าดีอะแต่ถามว่าต้องทาแป้งทับไหม จริงๆแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวทานะ เพราะว่าถ้าไม่ทามันเหนียวอะมัน cushion นี่มันไม่ใช่เหมือนแป้งดินน้ำมันปะที่แบบทาแล้วมันจะมันจะแห้งเป็นแป้งไปเลย ก็มันยังมีความรู้สึกเหนียวเหนียวอยู่ ให้ดูผิว ดูผิวชัดๆเลยนะคะว่าว่ามันเนียนเดี๋ยวขออนุญาตทาแป้งทับนะคะ ทับเบาๆไม่ให้แบบหน้ามันดู เมือกมาก ลืมบอกไปว่าใช้เบอร์สามนะเขาเขามีเบอร์หนึ่งสองสามเบอร์สามนี่เป็นคนเป็น เบอร์สามนี่ ถึงขั้นเข้มเลยแหละขั้นถึงคนแบบ เอ็น ซี สี่สิบ สี่สิบสอง ขึ้นไปนะคะโอเคค่ะขอไปขอเวลาไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะอันนี้เป็นการแต่งหน้าจริงๆในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันที่ต้องออกไปข้างนอกไปกินข้าวดูหนังเดินห้างอะไรเงี้ยก็จะแต่งประมาณนี้นะคะจะทำให้แบบรู้สึกสบายหน้าไม่ไม่ต้องติดขนตาปลอมไม่ต้องแบบ ทำอะไรหนาหนักกับหน้ามากๆก็รู้สึกว่ามัน มันมีความสบายนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. Send my love to your new lover. Treat him better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no
เรียบร้อยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
Rock for a minute, hey. Come on, come on, rock for a minute, hey. <laughs>